มอเตอร์เวย์สาย M6 และ M81 บางครั้งมีข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้น ส่วนใหญ่มาจากการฝ่าฝืนคำเตือน ฝ่าฝืนป้ายแนะนำต่างๆ เราเลยขอความร่วมมือนะครับ เมื่อเข้าใช้เส้นทางให้ปฏิบัติตามคำแนะนำกันด้วยครับ อย่างแรกทุกเส้นทางควรใช้ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากบางจุดก็ยังเป็นเส้นทางที่มีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และระบบป้องกันอุบัติเหตุบางจุดยังไม่สมบูรณ์ เช่นแนวรั้ว แนวกั้นต่างๆ และอีกสาเหตุคือการจอดบริเวณข้างทาง อย่าจอดนะครับ ควรจะไปจอดที่จุดพักรถชั่วคราวกัน ตามข้อมูลทั้งสองสาเหตุนี้มักจะทำให้เกิดอุบัติเหตุครับ จากนี้ช่วยกันปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อความปลอดภัยของเราและเพื่อนร่วมทางกันด้วยนะครับ